สวัสดีครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วครับในยามค่ำคืนครับผมแต่ว่ามันนี้มีซิกเนเจอร์ครับกนกินเหลราครับผมนี่ครับผมเอาจัดไปบึกช็อตจ้าก้องเคยครับกับน้องเค้กับน้องเคยครับนี่กินยังไงเนี่ยกัดเลยเหรอยกมาแล้วก็ยัดี๋ยวหนะเอาอันมันบ่มี่เน่าผ้ากินบ่เนี่ย

Nhìn mặt nè, nhìn mặt nè Nhanh lên Nó kìa à? Nó sẽ đi lắng mà nè Nếu nó phải đi sát lắng mà nó sẽ đây. tha